ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ตั้งใจทำงานให้บรรลุผลอย่างซื่อสัตย์ แม้อยู่ท่ามกลางความขาดแคลน เมื่อจะทำงาน อย่าหยิบยกเอาความขาดแคลนเป็นข้ออ้าง จงทำงาน ท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุผล จงทำด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์
ข้าพเจ้า นางอมรรัตน์ ดาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชา ระบบสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสองคอนสิริคุรุราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ข้าพเจ้าได้อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและความเมตตาต่อศิษย์ คอยส่งเสริมสนับสนุนดูแลและช่วยเหลือศิษย์อยู่เสมอ รวมทั้งส่งเสริมให้ศิษย์ได้แสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ในเวทีการแข่งขันทุกระดับ จนสามารถประสบความสำเร็จในระดับประเทศ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้อื่น รักษาระเบียบวินัย วางตนให้เหมาะสม ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีความรัก ศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ยกย่อง เชิดชู ภาคภูมิใจในวิชาชีพของตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครู และชุมชนอย่างสร้างสรรค์ มีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครูอมรรัตน์ก็จะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายร่าเริงก็คือมีความรู้แล้วก็ความสามารถแบบก็คือได้รับความเอ็นดู แล้วก็ช่วยเหลือจากครูอมรรัตน์เป็นอย่างดีค่ะ
สนิทสนมกับเด็กมีความรัก มีความเมตตาต่อศิษย์ไม่ใช่ว่าด้านการเรียนอย่างเดียว ทุกๆด้านมีความรู้สึกว่าเด็กเนี่ยชอบคุณครูปุ๊กมาก รักคุณครูปุ๊กมาก
ทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยคุณครูอมรรัตน์ก็จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความรับผิดชอบต่องานที่ทำเป็นคุณครูที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ก็จะมองเห็นแบบว่าคุณครูเนี่ยมีความตั้งใจมีความเสียสละ ในการสอนนักเรียน
มีความตั้งใจ เต็มใจ ในการให้บริการแก่ผู้รับบริการอย่างเสมอภาค มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ โดยการศึกษาหาความรู้จากการประชุม อบรม มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการ ดังนี้ เป็นคณะทำงานในการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เป็นคณะกรรมการพัฒนาวิชาการ กลุ่มโรงเรียนพระธาตุปรางค์กู่ เป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการออมให้กับนักเรียน มูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดขอนแก่น ได้รับเชิญจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาม เป็นวิทยากรให้ความรู้การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ เป็นคณะกรรมการในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนภาษาไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้สเต็มศึกษาด้วยเครื่องบินพลังยาง ให้กับนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กระบวนการเรียนการสอนสเต็มศึกษาด้วยเครื่องบินพลังยาง ให้กับนักเรียนโรงเรียนรำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนหนองบัวชัยวาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้และร่วมกิจกรรม พี แอล ซี กระบวนการเรียนการสอน สเต็มศึกษา ให้กับคณะครูและผู้ที่สนใจ โรงเรียนวัดมโนรม จังหวัดชลบุรี โรงเรียนจตุรภูมิพิทยาคาร จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จังหวัดขอนแก่น มีความรู้ความสามารถในการออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้ นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จัดกิจกรรมที่หลากหลาย กระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติเพื่อให้มีประสบการณ์และนำความรู้ที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวัน มีนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน คือ การจัดกระบวนการเรียนรู้สเต็มศึกษาด้วยเครื่องบินพลังยาง
ในการนำเอากระบวนการของสเต็มศึกษา เข้ามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น
มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ประเมินตามสภาพจริง และนำข้อมูลจากการวัดและประเมินผลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีการใช้โซเชียลมีเดีย สร้างเพจเพื่อแบ่งปันความรู้ในการสร้างเครื่องบิน และประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเรียนการสอน
ชอบการสอนของคุณครูมากค่ะ เพราะว่าเวลาที่ไม่เข้าใจอะไรก็จะถาม แล้วก็ครูก็ตอบพร้อมกับยกตัวอย่างให้เห็น
ได้เรียนรู้บูรณาการหลายวิชาครับ ได้ ฝึกสมาธิครับในการประกอบเครื่องบินให้อย่างละเอียดครับ
แบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ครับ ได้รู้จักทฤษฎีต่างๆ รู้จักการออกแบบการวัดเครื่องบิน การแบบคำนวณต่างๆครับ คุณครูสอนดีครับ แบบคุณครูจะหมั่นให้พยายามให้แบบ ฝึกทำตรงนี้ให้ได้ตรงไหนไม่ได้ครูก็จะพยายามบอก แล้วก็จะปล่อยให้ทำเองบ้างครับ ถ้าทำเป็นแล้วก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ
จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข สร้างบรรยากาศเชิงบวก ใช้เทคนิคการเสริมแรง จัดสถานที่และมุมต่างๆ เพื่อให้สนองต่อการจัดกิจกรรม มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์หาแนวทางวิธีการเพื่อพัฒนาผู้เรียน นำไปสู่การวิจัยในชั้นเรียน และสร้างนวัตกรรม การศึกษาผู้เรียนรายกรณี ใช้โปรแกรม School Health Hero ในการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การมอบทุนการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานโดยใช้หลักอิทธิบาทสี่ธรรมแห่งความสำเร็จ เป็นหลักธรรมในการปฏิบัติงาน มีความโปร่งใส ยุติธรรม และปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความถูกต้องตามระเบียบของราชการ มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลและผลงานเชิงประจักษ์ย้อนหลัง สาม ปี นักเรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ รางวัลระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เด็กชายวรวิทย์ อดทน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนพุ่งด้วยมือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เด็กชายวีรชาติ พินเกิก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง บินในเวลากำหนด ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง เด็กชายวรวิทย์อดทน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เข้ารับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินร่อนพุ่งด้วยมือ เด็กชายกำพล หงศรีลา และเด็กหญิงกัญญารักษ์ ตุงคมาลี ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน เครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน เด็กชายวิทยาโคตรแดง และเด็กชายสัตนันท์ ขันโพ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง สามดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับชาติ รางวัลระดับจังหวัด เด็กชายสัตนันท์ ขันโพ ได้รับรางวัลเด็กดีศรีขอนแก่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เด็กชายอนุวัฒน์ คำพานาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเข้ารับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยางจำลอง เด็กชายวิทยาโคตรแดง เด็กชายสัตนันท์ ขันโพ และเด็กชายอนุวัฒน์ คำพานาง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง สามดี งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ณ อิมแพค อารีนา เมืองทองธานี และได้รับคัดเลือกให้ร่วมกิจกรรมกับบริษัทการบินไทย จำกัดมหาชน ครูมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ย้อนหลัง สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาขาครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ รางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีน้ำพอง เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ หกสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ เก้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาขาครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ
ครูอมรรัตน์เป็นครูที่เหมือนเป็นครูต้นแบบในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูหรือกับนักเรียนค่ะ ก็คือทุ่มเททั้งส่วนงานที่เป็นของโรงเรียน แล้วก็ยังทุ่มเทให้กับนักเรียนอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ทั้งในหน้าที่หลักคือการสอนเสียสละนะคะทั้งเวลาของส่วนตัวนะคะเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของเด็กอย่างไม่หยุดนิ่ง
รักครูเหมือนเป็นแม่ค่ะ เพราะว่าครูก็อบรมดีไม่ต่างกับแม่เลยค่ะ บางอย่างที่เราทำไม่เป็นคุณครูก็สอนค่ะ
ชอบทำอาหารค่ะ สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ค่ะ
ดูแลดีค่ะ เวลาไปเจอที่ตามแบบถนนอะไรอย่างนี้ค่ะ ครูบางครั้งครูก็เรียกกลับให้กลับด้วยค่ะ รักครูค่ะ อยู่กับครูรู้สึกแบบว่า อบอุ่นค่ะเหมือนอยู่กับแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ครูปุ๊กนะคะ เป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีค่ะ แล้วก็น่ารักสวยแล้วก็ใจดี
คุณครูอมรรัตน์ดาคม เป็นคุณครูที่นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการเรียนการสอน จึงเป็นที่รักของนักเรียน ทำให้การเรียนการสอนมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ สามารถที่จะพัฒนาตนเอง และพัฒนานักเรียนให้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพได้ จึงขออนุโมทนาขอเจริญพร
ท่านก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ต่อชุมชนและก็เป็นคนในชุมชนด้วยนะครับ มาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอน และก็ให้ความร่วมมือกับชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งเป็นบุคลากรนะครับ ที่ทำชื่อเสียงให้กับชุมชนและก็ให้กับโรงเรียนนะครับ
ลูกที่ไปเรียนกับหนูว่าโอเคอยู่ล่ะจุดนี้จุดที่การกิจกรรมงานเรียนมันสิเรียนโรงเรียนก็สร้างหรือว่าโรงเรียนออนไลน์ก็ตามมั้งสิไหมคะก็ดีคือใส่ใจพาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่นักเรียนก็ได้ประสบการณ์หรืออิหยังก็ก็ดีขึ้นการพัฒนาของเด็กน้อยก็ดีขึ้นจังซี่นะคะก็ถือว่าโอเคอยู่ผู้ปกครองก็โอเคอยู่ค่ะ
หากเราทำสิ่งใดด้วยใจรัก มุ่งประโยชน์ของผู้เรียนเป็นที่ตั้งแล้ว ย่อมสามารถพัฒนาผู้เรียนได้เสมอ แต่เหนือสิ่งอื่นใดในทุกความสำเร็จ ย่อมต้องได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการที่ได้มองเห็นคุณค่าของการพัฒนาผู้เรียน เพื่อนร่วมงานที่เข้าใจและคอยช่วยเหลือกันอยู่เสมอ ผู้ปกครอง ชุมชนที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่เป็นอนาคตของชาติ ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม สืบไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ